สวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกๆคนด้วยนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้ผมจะพามาดูทีมการจัดทีมผู้เล่นใหม่สายแบบสายฟรีเบื้องต้นแล้วกันนะครับ ว่าถ้าสมมติเราสมัครตัวละครใหม่มา เราต้องเล่นวิธีไหน เราต้องจัดทีมรูปแบบไหนถึงจะสามารถที่จะไปในระดับต้นๆได้นะครับ เดี๋ยวผมวันนี้จะพามาดูหน่อยว่าตัวละครตัวไหนอะเบื้องต้นที่สามารถใช้งานได้ แล้วก็ใช้ในระยะยาวๆกลางๆยาวๆไปได้ไกลๆนะก็คลิปแรกที่ผมปล่อยไปเกี่ยวกับเกมไอ Ninja Rebirth นี้นะครับ มันจะเป็นการเปิดไอสุ่มบาร์โดยใช้ตังค์แล้วก็เอาเพชรไปกดซื้อเป็นเหรียญทองนะครับ แล้วเราก็เอาเหรียญทองนี้กดไอเนี่ย สุ่มบาร์นี้นะครับ มันจะได้ตัวละครอ่ะ มันจะมีตัวละครแบบ ที่เราจะสามารถปั้นได้หลักๆ ก็หลายตัวอยู่นะครับ มันจะสุ่มให้เราทีละ5เศษ ก็10เศษอ่ะ มันจะสามารถเปิดได้นะ ก็ตัวหลักๆตอนนี้นะครับ ที่เราหาในร้านค้านั้นได้มันจะมีไอเทมาริก็คือตัวนี้ แล้วก็ขอเลื่อนไปหน่อย ขอเลื่อนไปหน่อย ปั๊บนี่ด้วยนะครับผม ชิกามารุ ชิกามารุก็เป็นตัว damage ที่ดีมากๆเหมือนกัน ก็อารมณ์ประมาณ support ด้วยนะครับผม ซากุระ 3 ตัวและตัวหลักๆที่จะใช้นะครับ อันนี้เดี๋ยวผมขอรวบรวมๆหน่อยจิระยะก็ได้นะครับ มันมีให้ในกิจกรรม login พวกโคนันอย่างนี้นะครับ อิรุกะ ข้ามมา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  ก็อ่ะคร่าวๆคร่าวๆก็เลื่อนให้ดูประมาณนี้เนาะสำหรับเมื่อกี้ที่ผมเลื่อนมันก็จะเป็นตัวที่เปิดได้ในร้านค้านั้นเท่านั้นนะครับเดี๋ยวพวกอิรุกะคาบุโตะ ไอเทนเทนอะไรเหล่านี้มันจะมีในร้านนั้น ส่วนตัวละครที่แบบไม่สามารถหาในร้านสุ่มได้ก็จะมีพวกเนี่ยฮาชิรามะเซียนนะครับไอซารุโทบิ พวกตัวละครที่เป็น rare ๆขึ้นมาหน่อย พวกเพนมาดาระอิทาจิอะไรอย่างนี้นะครับไอซึนาเดะก็แล้วแต่ก็เดี๋ยวเอาเป็นว่าวันนี้เราจะพากันไปทุกคนมาดูเลยว่าการจัดทีมเบื้องต้นนะครับ ทีมที่เป็นผู้เล่นสายฟรีนะครับ ก็คือซึนาเดะซึนาเดะนี้ก็สามารถหาได้ทั่วไปนะครับ ไม่ว่าจะเป็นที่สุ่มแบบใช้ตังค์หรือว่าที่ในกิจกรรม login หรือสามารถเอาแต้มยศไปแลกได้นะครับ 2 เทมารินี้ก็เป็นตัวที่โคตรจะสำคัญเลยนะครับผมบอกได้เลยว่าสำคัญมากๆ เพราะว่าด้วย skill ของมันอะ skill 2 มีลด speed ของฝั่งตรงข้ามทำให้ทีมเรานั้นสามารถที่จะยืนในสนามรบได้เยอะขึ้นเนาะ3นะครับเป็นชิกามารุจะเป็นตัว damage นะครับ ตัวนี้จะเป็น damage ควบคุมด้วย โดยที่ skill ของมันอาจจะมีเงาควบคุมมีทำให้ฝั่งตรงข้ามนั้นไม่สามารถเคลื่อนที่หรือว่ามาโจมตีเราได้เนาะตัวที่ 4 ก็เป็นซากุระละกันนะครับ ตัว support ที่มี stun เหมือนกัน แล้วก็มี heal เลือดหมู่ด้วย ก็ทำให้แบบ ทีมสู้ได้นานๆนะครับ ส่วนถ้ามันเราเพิ่งมีตัวละครประมาณนี้ เราก็จัดเซตนี้เบื้องต้นได้หาจากที่สุ่มได้นะครับ ก็วันแรกอะ่ะเรายังจะไม่ได้จิระยะใช่ไหมถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ ก็จัดเป็นประมาณนี้ส่วนเอาอาจารย์อิรุกะมาด้วยก็ได้เพราะว่าอิรุกะตอนที่เขาเปิด buff อะ skill ที่ 1 ของมันอะมันจะดีมากนะครับ เดี๋ยวผมเปิด skill ในอิรุกะให้ดูนะครับผมว่า เขาดียังไงเขาเป็นประมาณไหนเนาะก็เดี๋ยวให้ดู skill ที่ 1 เลยนะครับ นี่ skill 1 เห็นว่ามันจะเพิ่มแบบ speed โจมตีแล้วก็เพิ่มจักระให้กับทีมของเราด้วยเนาะ skill เหล่านี้ก็แบบมีพวกสตรงเป็น stun อะไรเล็กๆน้อยๆก็ถือว่ามีพื้นฐานที่ดีนะครับอันนี้เอามาใช้เบื้องต้นพอนะครับเอามาเปิด buff ให้แบบซึนาเดะหรือตัวอะไรต่างๆนั้นได้ยืนนานขึ้นเนาะ ก็เบื้องต้นเมื่อกี้ผมได้กดเข้าทีมให้ดูปั๊บปั๊บเคลียร์ออกก่อน1 2 3 4 5เบื้องต้นเป็นอันนี้กรณีเป็นวันแรกนะครับตัวเรายังจะไม่เยอะหรือเราสุ่มได้ตัวไหนเราใช้ตัวนั้นไปก่อนเลยพอวันที่2มาเราจะได้จิระยะนะครับเราก็เอาจิระยะมาแทนอิรุกะเป็นเซตประมาณนี้ก็ได้นี้เบื้องต้นจริงๆนะครับแต่ถ้าเป็นเรามียศเราแลกยศตัวแรกที่เราควรจะเอาคือตัวไหนผมแนะนำเป็นอิทาจินะครับอิทาจินี้มันจะใช้ยาวๆได้ด้วย skill ที่มันแบบกดท่าหนึ่งมันจะบังคับฝั่งตรงข้ามให้ตีกันเองแล้วก็มี skill แบบ damage ที่รุนแรงนะครับผมมี เอาอีกาของมันไปตรงไปตีก็สารพัด damage เหมือนกันก็สามารถเอาอิทาจินี้มาแทนจิระยะก็ได้นะครับเพราะว่า damage เรามันจะออกจากอิทาจิไอเทมารินี่ก็แรงมากๆนะครับก็ถือว่าพอที่จะเป็น damage ได้เพราะว่าซากุระกับซึนาเดะยังคงต้องเอามาฮิวเลือดอยู่แต่ถ้ายืนไหวตัวละครที่เราควรจะแลกมาใช้เบื้องต้นหรือว่าตัวที่ดีๆหน่อยนะครับเอาเป็นเพนก็ได้เพนนี่ก็ถ้าอัพขอบม่วงจะดีมากนะครับส่วนรายละเอียดของตัวละครทุกตัวน่ะเดี๋ยวตัวละครผมอัพเป็นสีม่วงเดี๋ยวผมไล่รีวิวแต่ละตัวให้ละกันว่าความสามารถของแต่ละตัวมันประมาณไหนเนาะอันนี้ก็เอามาเบื้องต้นประมาณนี้นะครับก็จริงๆตัวแท้งอ่ะตอนเนี้ยที่ใช้งานได้ดีมากๆนะครับจะมีไอซึนาเดะนี้กับโจจินะครับใครที่ยังหาซึนาเดะไม่ได้เปิดได้โจจิก็สามารถปั้นโจจิได้โจจิก็แข็งแกร่งมากๆนะครับมันมี skill heal เลือดด้วยตอนที่มันกินลูกอมอะไรขนมหวานของมันอะลูกอมลูกเป็นเม็ด เขียวๆแดงๆอะไรของมันนะครับมันจะแข็งแกร่งขึ้นก็คือเพิ่มพวกพลังป้องกันแล้วก็เพิ่มพวกเลือดให้มันเนาะ นี่เป็นตอนนี้นะครับหรือแม่ของนารูโตะก็ได้แต่ว่ามันจะอยู่ในกิจกรรมใช้เพชรแล้วก็ต้องเปิดในร้านค้าดีๆเท่านั้นนะครับหรือเอายศไปแลกในร้านสุ่มธรรมดาที่เราใช้ตังค์มันจะไม่มีเนาะผมเลยยังไม่แนะนำนะครับก็เป็นเบื้องต้นมันจะเป็นเซตไอซึนาเดะนี้ครับโจจินะครับที่เป็นสายฟรีจริงๆสำหรับยืนแถวหน้าตัวแท้งนะครับส่วนตำแหน่งตัวแถวกลางนี้ถ้าเราเล่นใหม่มาเลยเราจะสามารถเปิดที่สุ่มเนาะเราจะได้ไม่กี่ตัวที่เป็นหลักๆนะครับก็คือ1อาจารย์อิรุกะก็สามารถใช้ยาวๆได้โอโรจิเนี้ยเรายังจะไม่ได้มันอยู่ในกิจกรรม login นะครับก็หลักๆแล้วมันน่าจะมีแต่อิรุกะกับโคนันนะครับโคนันก็ใช้ได้เก่งเหมือนกันโคนันก็โคตรจะเก่งเลยนะครับแต่ก็เป็น เบื้องต้นเท่านั้นเหมือนกันนะครับถ้าได้จิระยะมาเราก็ควรที่จะเอาจิระยะเข้ามาเป็นตัว damage ของทีมได้นะครับเพราะว่าจิระยะก็ damage เยอะเหมือนกันส่วนตัวหลัง ตัวแถวหลังนี้นะครับก็เบื้องต้นตัวที่เราสำคัญสำคัญเลยมันจะเป็นเทมารินะครับนี่ก็คือตัวนี้ที่มันลด speed แล้วก็ไอ ชิกามารุนะครับชิกามารุก็มีควบคุมแบบดีมากๆนะครับผมแนะนำว่าดีจริงๆแล้วก็ซากุระนี้อันนี้เป็นของเบื้องต้นของผู้เล่นสายฟรีนะครับที่เราใช้แต่ เพชรใช้แต่ตังอ่ะใช้แต่ทองไปสุ่มเนาะส่วนร้านเพชรอ่ะผมยังไม่แนะนำนะครับเราเอาเพชรอ่ะไปกดซื้อตังแล้วตังไปสุ่มบาร์นะครับเหมือนคลิปแรกที่ผมแนะนำไปแล้วเราค่อยเอาตัวละครที่สุ่มได้ในบาร์มาเล่นแล้วก็จะได้ยศจากกิจกรรมแล้วค่อยเอายศอ่ะมาแลกพวกอิทาจิ แลกพวกมาดาระหรือแลกพวกเพนหรืออะไรต่างๆที่เราชอบที่เราอยากเล่นนะครับตัวละครเหล่านี้มันสามารถปั้นได้หมดเลยก็เป็นตัว damage ก็มาดาระก็ damage นะครับอิทาจิก็ damage อีก ไอตัวนี้ก็เป็นตัว damage นะครับผมเนี่ยก็เอาง่ายว่ามันเป็นตัวที่ยืนแผงหลังอ่ะมันเป็นตัว damage ที่เราสามารถปั้นสามารถเล่นได้หมดเลยถ้าจะแนะนำจริงๆเป็นอิทาจินะครับนี่เป็นเบื้องต้นเราต้องลุยเป็นเซตประมาณนี้ได้เลย ก็ถ้าเป็นสายฟรีจริงๆนะครับแนะนำเป็นเซตประมาณนี้ใส่ซากุระไป heal ด้วยก็ได้เนาะก็คือมันหลากหลายนะครับอยู่ที่ว่าทีมเราจะขาดแท้งขาดตัวแถวกลาง damage ขาดตัวควบคุมอะไรก็ว่าไปเนาะพยายามให้มีตัวแท้ง1ตัว ตัว2ตัวก็ได้หรือต้องมีตัว heal ตัว heal ต้องมีอย่างน้อย1ตัวหรือ2ตัวจะดีมากนะครับยกตัวอย่างเช่นซึนาเดะกับซากุระอย่างนี้เนาะส่วนตัวควบคุมอ่ะก็จะเป็นพวกอิทาจิเทมาริอย่างเงี้ยก็เป็นแบบลด speed ฝั่งตรงข้ามหรือชิกามารุนี้จะดีมากนะครับเนี่ย skill 1มันจะขังเป้าหมายไว้ 6.35 วิเลยพวก skill นี้ก็แบบฟื้นฟูจักระให้เพื่อนมันก็แบบขี้โกงนะครับทำให้ทีมเราอ่ะปล่อย skill ได้เร็วขึ้น ส่วน skill นี้ก็แบบทำลายทั่วไปก็ประมาณนี้ละกันวันนี้แวะมาเบื้องต้นสายฟรีนะครับใครที่ไม่เข้าใจหรือว่ายังงงสับสนอยู่ผมพูดให้งงอย่างเงี้ยก็ คอมเมนต์ที่ใต้คลิปนี้หรือไปสอบถามในกลุ่มได้นะครับก็ได้สร้างกลุ่มของผู้เล่นคนไทยไว้ให้พูดคุยกันแล้วเนาะได้มีลิงก์ที่ใต้คลิปนี้นะครับสามารถไปร่วมพูดคุยกันได้เนาะสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับถ้างงหรือไม่เข้าใจจริงๆยังจัดทีมไม่เป็นก็พูดคุยกันในกลุ่มเหมือนที่แจ้งนะครับสามารถพูดคุยกันได้หรือสอบถามใต้คลิปได้ตลอดเลยครับผมก็ไล่ตอบทุกคอมเมนต์เนาะสำหรับคลิปนี้ก็รบกวนกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับส่วนคลิปหน้านั้นจะเป็นอะไรก็อย่าลืมกดกระดิ่งการแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดีครับ